ไปพึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ เวลานี้เรามาประชุมกัน ก็เพื่อที่จะ ฝึกฝนจิตใจนี่ให้สงบระงับ ไม่เชื่อไม่ใช่เพื่อกิจธุระอย่างอื่น การที่ใจนี้มันจะสงบลงได้ ก็อาศัยความพอใจ ในความสงบ ถ้าไม่พอใจในความสงบแล้ว ทำยังไงมันก็สงบลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความพอใจ ว่าความสงบนี่แหละเป็นยอดแห่งความสุข เราทำอะไรในโลกอันนี้ ก็เพื่อความสุขนั่นแหละ ทำบุญกุศลทำความดีต่างๆ ก็เพื่อให้ได้มาซึ่งความสุข ให้รู้จักจุดมุ่งหมายของตน ทีนี้ ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ความสงบใจ สุขอย่างอื่นนั้นมันสุขอิงอาศัยวัตถุสิ่งของ เมื่อสิ่งของเหล่านั้นหมดไปความสุขก็หมดไปตามกัน ความสุขที่เกิดจากการทำใจให้สงบ ไม่ได้อิงอาศัยสิ่งใด ไม่ได้อาศัยวัตถุสิ่งของอันใดมาเป็นอารมณ์ มีแต่ความสงบ กับสติ ประคองอยู่ เท่านั้น นี่มันถึงเป็นความสุขอัน แน่นอน แม้สังขารร่างกายนี่ มันจะวิบัติแปรปรวนไป แต่จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมไม่แปรไปตาม สังขารร่างกาย ยอมให้เข้าใจอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมนะ ความมุ่งหมาย ให้รู้จักความมุ่งหมาย ถ้าเราไม่จักความมุ่งหมายไม่รู้จักความมุ่งหมายแล้วก็ ก็ไม่พอใจที่จะทำการทำความเพียรก็ไม่เต็มที่ ถ้าเรารู้จักความมุ่งหมายอย่างว่านี่นะ มันก็ขยันสิเพราะต้องการความสุข ที่แท้จริง ความสุขอันจอมปลอมนั้น เราได้รับมันมาแล้ว นับชาติไม่ถ้วนเลย จะเกิดเป็นอะไรอะไรก็ อาศัยอามิสสุขนั่นแหละ ถ้าถ้าบุญกุศลตกแต่งนะ อาศัยวัตถุ ต่างๆหยาบบ้างละเอียดบ้าง ถ้าเป็นสมบัติของเทวดา อย่างนี้มันก็เป็นของละเอียด ได้ความสุขอันอันละเอียดเข้าไปหน่อยหนึ่ง เรียกว่าความสุขอันละเอียดเข้าไปกว่า ความสุขของมนุษย์ มนุษย์นี่มันอาศัยรูปหยาบ เพราะฉะนั้น ความสุขจึงไม่ประณีต เหมือนอย่างสุขในสวรรค์ ส่วนความสุข อันเกิดจาก เนกขัมมะ คือจิตใจห่างจากกามคุณ ไม่วิตกไม่วิจารไปในกามทั้งหลาย ในลาภในยศในสรรเสริญต่างๆ หมู่นี้ มันเป็นความสุขที่ไม่อิงอาศัยสิ่งใด เหตุดังนั้นมันจึงมีความสุขสม่ำเสมอไป ต้องให้เข้าใจ คนส่วนมากมันก็ไม่เข้าใจความสุขอย่างที่ว่านี่แหละ นึกว่ามีเงินมากๆแล้วก็มีความสุข มันเข้าใจกันเป็นอย่างนั้นไปคนส่วนมาก ไม่ใช่นะ มีเงินมากๆแล้วมันจะมีความสุขมาจากไหนอ่ะ สุขก็สุขชั่วคราวอย่างว่านั่นแหละ แล้วความทุกข์มันมีเพราะเงิน นั่นก็ไม่ใช่น้อยอ่ะ บางทีก็เลยเอา ชีวิตไปพลีเงินซ้ำเป็นไร โจรเขาไปจี้ไปปล้นเสียดายเงินต่อสู้กับเขา เขาก็ยิงเอาเสียตาย แล้วเขาก็ขนเอาเงินตัวเองไป อย่างนี้มีอยู่ถมไป นั่นแหละบุคคลผู้ อิงอาศัยความสุข อันเกิดจากวัตถุสิ่งของดังกล่าวมานั้น มันมีทุกข์เจือปนอยู่มากมาย ต้องเข้าใจ การที่เรามาทำใจให้ พรากจากอารมณ์เหล่านั้น หรือให้อารมณ์เหล่านั้นพรากไป อย่าให้มันมาปรากฏอยู่ในมโนทวาร ให้มันปรากฏแต่ความรู้สึกกับสติ อยู่ภายในเนี่ย นั่นนะ สงบแน่วอยู่ภายในนี่ ไม่ได้อิงอาศัยสิ่งใด มันก็อยู่ได้ มันอยู่ได้เพราะเหตุว่า มันไม่มีอารมณ์มายั่วยวน ชวนให้คิดให้ปรุงให้แต่ง หรือว่ามันไม่มีตัณหา มากระชิบจิตใจนี้ให้คิดให้อยากได้อะไรต่ออะไร เหตุดังนั้นมันถึงสงบอยู่ได้จิตนี้นะ โดยลำพัง ไม่ต้องอาศัยสิ่งใด มันก็สงบอยู่ได้ แล้วก็เป็นสุขสบาย เพราะคนเราเนี่ย จะเป็นทุกข์ก็เพราะความกังวล กังวลในเรื่องนั้น กังวลในเรื่องนี้ ภายนอกกับบ้าง ภายในบ้าง กังวลกับภายในก็ได้แก่กังวลกับสังขารร่างกายอันนี้แหละ ท่านพอมันเจ็บไข้ได้ป่วยลงไป วิตกวิจาร ร่างกายนี่เจ็บไข้ได้ป่วยจะหายหรือไม่หนอ หรือจะตาย ท่านก็วิตกวิจารไปอยู่อย่างนี้ ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ความ ผูกพันกับภายนอก อันนั้นของเราควรจะมีอันนี้ควรจะได้ เพราะคนอื่นเขายังมี ทำไมเราไม่มี ลาภก็ดียศก็ดี คำสรรเสริญเยินยอต่างๆหมู่นี้มันควรจะมี ทำไมเราจึงไม่มีเหมือนเขา มันวิตกวิจารไปอย่างนี้นะ วิตกเท่าไรยิ่งเกิดตัณหา ความทะเยอทะยานอยากเข้าไปเท่านั้น จิตใจก็ว่าวุ่น อันนี้แหละเรียกว่า ความทุกข์ ทุกข์ใจ หัวใจหวั่นไหว ใจไม่สงบอยู่คงที่ เสียใจดีใจไปกับเรื่อง ต่างๆ เมื่อร่างกายวิบัติลงก็เสียใจ เมื่อสมบัติภายนอก สูญหายไปก็เสียใจ เศร้าโศก วิตกวิจาร ทำอย่างไรหนอถึงจะได้คืนมา ทำอย่างไรหนอร่างกายนี่จึงจะหาย โรคหายภัย หรือเราจะตายเสีย มันวิตกวิจารเข้าไปเท่าไรก็ยิ่งเป็นทุกข์ใจเท่านั้น เนี่ยความกังวลนะ คนเรามันจะเป็นทุกข์ก็เพราะใจมันกังวลอย่างว่านี่นะ ทีนี้ถ้าเรามาฝึกใจนี่ให้มันเข้มแข็ง บำเพ็ญตนเป็นนักเสียสละลงไป ไม่สละจำเป็นก็ต้องได้สละ เพราะเมื่อความตายมาถึงแล้ว มันก็ต้องสละทุกสิ่งทุกอย่าง แม้จะห่วงใยเท่าไหร่มันก็ไม่อยู่ มันก็ต้องพลัดพรากจากกันไป ไม่สมบัติภายนอกพลัดพรากไป ก็กายสมบัติคือร่างกายอันนี้ก็พลัดพรากไป นั่นก็เป็นอยู่เนี่ยโลกสันนิวาตอันนี้ ผู้ที่ ฝึกฝนอบรมจิตใจ ให้เข้าถึงความสงบ แล้วมาพิจารณาถึงความจริงของชีวิต ดังกล่าวมานี้แล้วก็ บรรเทาเสียได้ ซึ่งความเศร้าโศกเสียใจพิไรรำพันต่างๆเนื่องจากว่ามันเห็นแจ้งนี้ ว่า ร่างกายสังขารหรือว่าวัตถุสิ่งแวดล้อมต่างๆมันไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่ของเราของเขา มันเกิดแล้วก็ดับอยู่กับโลกอันนี้ สิ่งใดเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งนั้นก็แปรปรวนแตกดับไป ตามกาลตามเวลาของมัน ไอ้อย่างนี้นะมัน มันเป็นเรื่องธรรมดานี่ แต่คนเราไม่ยอมรับ ความจริงของโลก ของร่างกายสังขารนี้ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นทุกข์ ถ้าจิตนี้มีปัญญา พิจารณาเห็นความจริง ลงไปแล้วก็ยอมรับความจริงเหล่านี้ แล้วก็วางเฉย ความจริงก็หมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันบังคับไม่ได้ มันไม่เป็นไปตามใจหวัง ไม่ใช่ของเรา จะไปเสียใจดีใจกับมันทำไม ปัญญาก็สอนจิตเข้าไปอย่างนี้ เมื่อจิตเห็นชอบตามปัญญา แล้วมันก็วางเฉยลงได้ ก็ไม่เศร้าโศกไม่เสียใจมานี่ นั่นแหละ เรียกว่าความทุกข์ทางใจมันดับลง ความทุกข์ทางใจมันก็มาจากเหตุ อย่างที่ว่ามานี่แหละ ถ้าดับเหตุนี้เสียแล้ว ความทุกข์ทางใจก็ดับไป นี่มันต้องเข้าใจ สมกับ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า เยธัมมาเหตุปภวา เยสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะนิโรโธจะ เอวังวาดีมหาสมโน แปลว่าธรรมทั้งหลาย เกิดจากเหตุ พระศาสดา ทรงแสดงเหตุ แห่งธรรมนั้นๆและทรงแสดงความดับแห่งธรรมนั้นๆ พระมหาสมณะทรงตรัสอย่างนี้ อันนี้นะว่าเป็น ภาษิตที่เราจะต้องเอาไปคิดไปตรอง ให้รู้ให้เห็นด้วยตนเอง พระองค์ทรงตรัสว่า ธรรมทั้งหลายไหลมาแต่เหตุ มีเหตุเป็นแดนเกิด หมายเอาธรรมที่เป็นกุศล และธรรมที่เป็นอกุศล หรือธรรมที่เป็นอัพยากตา ธรรมที่เป็นกุศล มันเกิดขึ้นจากความไม่โลภไม่โกรธไม่หลง นี่แหละ ความไม่โลภก็เป็นเหตุให้บริจาคทาน ความไม่โกรธก็เป็นเหตุให้รักษาศีล ไม่เบียดเบียนใครรู้จักให้อภัยแก่บุคคลอื่นและสัตว์อื่น นี่ความไม่หลง ได้แก่ ความรู้แจ้งในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ตามเป็นจริง แล้วเพียรละบาปออกไปให้หมด เพียรบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดขึ้นในตน เพราะเชื่อแน่ว่าเห็นแจ้งว่าบุญกุศลเท่านั้น จะอำนวยความสุขให้แก่บุคคลผู้ทำความดีต่างๆในโลกนี้ นอกจากบุญกุศลแล้วไม่มีอะไร ที่จะมาอำนวยความสุขให้ ตลอดถึง พระนิพพาน ผู้จะบรรลุถึงซึ่งพระนิพพานได้ ก็ต้องอาศัยบุญกุศลโดยแท้จริง จะไปอาศัยอย่างอื่นไปพระนิพพานไม่ได้ และความไม่หลงไหลในธาตุสี่ขันธ์ห้า เห็นแจ้งตามเป็นจริง ไม่ถือว่าเป็นเราเป็นของของเรา เป็นแต่สภาวะธาตุสภาวะธรรม อาศัยกันอยู่ เมื่อเหตุเมื่อเมื่อหมดเหตุปัจจัยแล้วมันก็แตกดับทำลายไป รูปนามเหล่านี้ เห็นแจ้งอยู่อย่างนี้เรียกว่าความไม่หลง เป็นเหตุให้ภาวนามองเห็นสังขารนามรูปตามเป็นจริง นี่แหละ ธรรมที่เป็นฝ่ายกุศลนะ เป็นอย่างนี้ ธรรมที่เป็นฝ่ายอกุศล มันก็ตรงกันข้ามนั่นแหละ เมื่อบุคคลมีความโลภความตระหนี่แล้วก็ ไม่ ไม่ได้บริจาคทาน เป็นคนเห็นแก่ตัว ได้อะไรมาแล้วก็มีแต่หวงแหนไว้ แม้เหลือใช้เหลือจ่ายก็ไม่ แจกจ่ายให้คนอื่น เก็บสะสมไว้อย่างนั้นแหละ เมื่อตัวตายลงแล้วก็เป็นของผู้อื่นไป ทรัพย์สมบัติที่ตนหามาได้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยแก่ตัวเอง นี่ความโลภความตระหนี่น่า น่าสังเวชจริงๆนะถ้าเกิดขึ้นในจิตใจของผู้ใดแล้ว ทำให้คนผู้นั้นเป็นคนจนนะ คนรวยแต่รวยแต่ทรัพย์ภายนอก แต่จนทรัพย์ภายใน คือบุญกุศล เป็นอย่างนั้น ความโกรธ คือความไม่มีเมตตาธรรมกรุณาธรรม ความไม่ตั้งเจตนาวิรัตละเว้นจากกรรมชั่วต่างๆเหตุนั้นท่านจึงว่ามันเป็นอกุศลนั่นแหละเป็น ธรรมที่เป็นฝักใฝ่ในทางอกุศล ความหลงกับความไม่รู้ จริงในสังขารนามรูปอันนี้ตามเป็นจริง ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์หรือใช่ไม่ไป หรือไม่ใช่ประโยชน์ ตลอดถึงประโยชน์อย่างยิ่ง คือพระนิพพานก็ไม่รู้ เมื่อบุคคลหลงไม่รู้ตามเป็นจริงแล้ว เมื่อไม่รู้จักบาปว่ามันให้โทษยังไงมันก็ไปทำบาป เมื่อไม่รู้จักบุญ มันก็ทำบุญไม่เป็น นี่ลักษณะแห่งความหลงเป็นอย่างนี้ ไม่ทราบบุญเป็นยังไงบาปเป็นยังไง มืดตื้อเลยภายในจิตใจ หรือทางออกจากทุกข์ไม่ทราบไม่ทราบว่าออกทางไหน ไม่รู้เลย นั่นนะ ดังนั้นนะ ท่านจึงจัดว่า เป็นธรรมฝ่ายอกุศล พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอน ให้บำเพ็ญกุศลธรรมให้เกิดขึ้น เพื่อละอกุศลธรรม ก็หมายความว่าเมื่อใจเรา โน้มไปในทางกุศลพอใจในทางบุญกุศลแล้ว มันก็สละอธรรมมันเป็นฝ่ายอกุศล ก็อย่างเช่นเราเห็นได้ชัดๆเมื่อบุคคลให้ทานได้อย่างนี้นะ มันก็เป็นการสละความโลภความตระหนี่นี่ อันเป็นฝ่ายอกุศลออกไป มันจึงให้ทานได้ ท่านบุคคล สมทานมั่นในศีลอย่างนี้ มันก็จึงบรรเทาความโกรธลงได้ ถ้าไม่สมทานมั่นในศีลแล้ว แน่นอนความโกรธมันก็หนาแน่นขึ้น เพราะว่า สิ่งที่มายั่วยวนชวนให้โกรธ ชวนให้โกรธชวนให้พยาบาทเบียดเบียน มีอยู่มากมายในโลกนี้นะ ดังนั้นเมื่อบุคคลไม่ สมทานมั่นในศีลแล้วมันถึงเบียดเบียนกันได้ ฆ่ากันตายทุกวันเลย อย่างนี้แหละ ทำเป็นฝ่ายอกุศลนะ มันมีแต่เรื่องวุ่นวาย มันเป็นอย่างนั้น แม้ความหลงก็เหมือนกันนะ เมื่อมันเกิดขึ้นในจิตใจของผู้ใดแล้ว มันก็ทำให้คนนั้น เข้าใจผิดเห็นผิดเป็นชอบไป เห็นบุญว่าเป็นบาปเห็นบาปเป็นบุญไป อย่างนี้แหละ เห็นของไม่สวยไม่งามก็ว่าสวยว่างามไป เห็นของไม่เที่ยงก็ว่าเป็นของเที่ยงไป เห็นความทุกข์ ทนได้ยากลำบากแห่งร่างกายสังขารอันนี้ ว่ามีความสุขสบายไป นี่เรียกว่า ความหลงอันเป็นฝ่ายอกุศล มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เมื่อบุคคลเราเห็นผิดเป็นชอบไปแล้ว มันทำบาปได้ ทำบุญไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นนะ ผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ มันต้องพิจารณาให้รู้ ทั้งฝ่ายกุศลทั้งฝ่ายอกุศล ต้องรู้ทั้งสองอย่าง คำว่ารู้ในที่นี้หมายเอาว่า รู้ว่า ฝ่ายกุศลนั่นนะ เมื่อบุคคลสะสมให้เกิดมีแล้ว มันอำนวยความสุขสุขให้อย่างนี้อย่างนี้ เป็นความจริงอย่างนี้นะ นี่แต่ว่ารู้แจ้งในฝ่ายกุศลธรรม ตลอดถึง กุศลธรรมเนี่ยนำให้บุคคลหลุดพ้นจากทุกข์ ภายในสงสารบรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน ก็เพราะบำเพ็ญกุศลธรรมนี่แหละ ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ต้องพิจารณาเห็นอย่างนี้ ใจมันจึงดูดดื่ม เช่นอย่างว่า เมื่อบุคคล ละความโกรธได้อย่างนี้นะ ใครมายั่วยวนให้โกรธก็ไม่โกรธ ใครมากระทบกระทั่งก็ให้อภัยเข้าไปเลย อย่างนี้นะมันเป็นบุญกุศลไม่ใช่น้อยเป็นกุศล คือมันเป็นความฉลาดของดวงจิต จิตนั้นมองเห็นแล้วว่า ถ้าโกรธตอบมันจะเป็นเวรเป็นภัย ต่อกันไปไม่มีเวลา สิ้นสุด ลงได้ มันมองเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้นะ นั่นแหละมันจึงอภัยให้ไป อย่าให้เป็นเวรเป็นกรรมติดต่อกันไป เป็นอย่างนั้นผู้รู้ธรรมนะ อันนี้แหละ เราต้องเรียนรู้ว่า ธรรมที่เป็นฝ่ายกุศลเนี่ย การภาวนาอย่างนี้นะ มันเป็นบุญกุศลอย่างสูงนะ เมื่อบุคคลมา ระงับนิวรณธรรมทั้งห้านี้ ออกจากจิตใจลงได้ในขณะนั่งภาวนาอยู่ ในขณะที่นั่งภาวนา ใจสงบอยู่อย่างนี้ความรัก ก็ไม่วิตกวิจารขึ้นมาในใจความชังก็ไม่ปรากฏ ความพยาบาทจองเวรอะไรก็ไม่มี ภายในจิตใจเนี่ย ความง่วงเหงาหาวนอนก็ไม่มี กายก็สดชื่นจิตใจก็รื่นเริงใจก็เบิกบาน อยู่ด้วยความสงบ อย่างนี้แหละ แล้วก็จิตก็ไม่ฟุ้งซ่านในขณะนั้น อิ่มความคิดหมดแล้ว ไม่ต้องการคิดไปไหน เพราะเห็นรสชาติแห่งความสงบ ว่ามันเป็นสุขอย่างยอดเยี่ยม เหตุฉะนั้นมันจึงไม่ต้องการอยากคิดฟุ้งซ่าน เพราะการคิดไปไม่หยุดไม่ยั้งเป็นทุกข์ มันเห็นอย่างนี้แล้ว มันถึงยุติลงได้ความคิดนั้น ก็รู้ชัดอยู่ว่าความสงสัยในใจไม่มี ในเรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ หมู่นี้ เราเข้าใจชัดเจนอยู่แล้ว บุญเกิดขึ้นแล้วทำใจให้สบายเบิกบานนี่ จะสงสัยอะไรนะ เมื่อตนทำใจให้เบิกบานผ่องใสได้ก็ ชื่อว่าก็รู้ว่าบุญนะมันเกิดขึ้นในใจ บาป เมื่อมันเกิดขึ้นในใจก็ทำใจให้เร่าร้อน ทำใจให้มัวหมอง เป็นคนชอบโกรธชอบ โมโหโทโส อยู่บ่อยๆนั่นนั่นนั่น เรียกว่าบาปอกุศลมันเกิดขึ้นในใจ มันจึงทำใจเศร้าหมองขุ่นมัวฟุ้งซ่านรำคาญ ไปต่างๆนานา นี่แหละ ดังนั้นนะ ให้พากันพิจารณาให้เห็น ฝ่ายอกุศลนี่ก็ให้รู้ให้เข้าใจความสงสัยลังเลนี่นะ มันเป็นฝักฝ่ายในทางอกุศลทั้งนั้นเนี่ยอกุศลแปลว่าความไม่ฉลาด ความไม่ฉลาดไม่สามารถจะแก้ ความสงสัยในจิตใจของตนได้ ปล่อยให้ความสงสัย เสียบแทงจิตใจอยู่อย่างนั้น อันนี้นะ ควรพากันพิจารณาให้มันเห็น เมื่อนิวรณธรรม ห้าอย่างนี้ มันสงบระงับออกไปจากจิตใจนี่นะใจก็บอกเบิกบานผ่องใส ใจก็ สงบ เยือกเย็น หายกังวล นั่นแหละ นี่ลักษณะของจิตที่ สงบเป็นสมาธิ เราก็รู้ได้ว่านิวรณ์ห้าดับลงไป เพราะฉะนั้นพึงทำใจของตนให้ เป็นไปตามที่แนะนำสั่งสอน มาดังกล่าวมา ขันทีมานั่งสมาธิภาวนานี่ไม่ไหวเหนื่อยก็เหนื่อย ง่วงเหงาก็ง่วงเหงา สารพัดนั่นแหละกิเลสบาปธรรมมันครอบงำเอา ให้รู้ถ้าผู้ใดเป็นเช่นนั้นแล้วต้องต่อสู้ ต้องกำจัดมันถ้าอยากพ้นทุกข์นะ ต้องหาอุบายวิธีแก้ไขไม่ให้มันง่วงให้มันหายง่วงไป เมื่อนิวรณธรรมมันระงับไปจิตก็จึงสงบลงเป็นหนึ่งได้ แล้วเจริญปัญญาวะนี่ เพ่งพิจารณานามรูปนี่เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตามความเป็นจริง ความเป็นจริงของธาตุสี่ขันธ์ห้านี่ มันก็มีลักษณะสามประการประจำอยู่อย่างนั้นแหละ มีความไม่เที่ยง ปรากฏอยู่แล้วในกายในจิตนี้นะ มีความเป็นทุกข์ทนได้ยากทนลำบากก็ปรากฏอยู่ทุกวันเลย มีความเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราของเขาอะไรบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง มันก็ปรากฏอยู่แล้ว แต่คนหากไม่พิจารณาเรื่องมันนะ ถ้าพิจารณาแล้ว มันย่อมเห็นความจริงเหล่านี้เพราะมันมีอยู่แล้วนี้ ดังนั้นขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ ทำความเพียรทางจิตใจเข้าไป อย่าปล่อยให้กิเลสดังกล่าวมาครอบงำจิต มันจะนำไปสู่ทุกข์สู่ภัย ในวัฏสงสาร ดังแสดงมา